ยูฮู โอ้โห ของเล่นเต็มไปหมดเลยเหล่าสัตว์ต่างๆ ยกโขยงไปไหนกันเนี่ย อยู่ที่สนามหญ้า โอ้โห พาสัตว์มาปล่อยกันดีกว่า อย่างนี้ไดโนเสาร์คอยาว สองตัวสองสี ลงมาก่อนเลย ว้าว ว้าว เปิดทีละตัวเลย นี่คอยาวสีส้ม ต่อด้วย คอยาวสีเขียว ว้าว คอยาวพี่น้อง และวันนี้พระเอกของเรา ว้าว ปลาดาว แกะกล่องใหม่กันเลยดีกว่า เอาสีส้มออกมาโชว์กันเลย ว้าว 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 เปิดตรงนี้นะจ๊ะ เอาตรงนี้ออกด้วย โอ้โห เสียงยังกับอยู่ในท้องทะเลเลย พี่วัวก็มานะจ๊ะ โอ้ ว้าว ร้องมอมอเลย เอาเสือมาปล่อยบ้างดีกว่า เอาพี่ tiger เสือไม่ ไม่ติด งั้นเอาปลามาปล่อยดีกว่า fish ปลา โอ้ ไปเลยจ้า zebra ม้าลาย พี่ม้าไปเลย พี่กลับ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  bye bye แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะจ๊ะ bye bye